ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ปป Story วันนี้นะจ๊ะ ปิ๊กก็จะพาทุกคนมากินนี่เลย ยำหมูยอแล้วก็ไส้กรอกนะคะ แซ่บๆฝีมือเราเองนะคะ แล้วก็มีกินสุกี้ด้วยนะจ๊ะ มีหมู เอ้ยไม่ใช่หมู อันนี้เป็นไก่ ไก่หมักแบบว่าเกาหลีเกาหลีบ้านๆเลยนะคะ ทุกคนนะ อันนี้คือแบบหืมเห็นแล้วน้ำลายไหลมา แล้วเรามีงาที่เราคั่วเองเอาไว้ ใส่เข้าไปด้วยทุกคนดูดิ โอ้โห หน้าตาดีมากไปแล้วเราก็กินกับนี่เลย ผักบุ้งนะคะ แล้วก็ผักอะไรนะลืมผักกาดขาวนะคะ ไส้กรอกนะคะ ไปลุยเลยจ้าโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เดือดแล้วนะ เรามาชิมกันจ้ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะกินกับยำนะ ขอชิมน้ำหน่อยสิหืมร้อนแล้วอร่อยมากอ่ะหืมกินกับน้ำจิ้มสุกี้ทุกคน ดีงามมากเลยอะทุกคน ไก่มันแบบว่า อกไก่นะ เอามาหมักแบบเนื้อนุ่มมากดีงามมากอะจริงๆ โอ้ยกินยำกับสุกี้นะ อันนี้เป็นสุกี้ไก่นะทุกคน เป็นอกไก่หมัก ปิ๊กหมักด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วไข่ไก่ แล้วก็ใส่มิรินลงไปหน่อยนึงนะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงให้สีมันเข้มๆ แล้วก็พริกไทยแค่นี้เลย ดีงามมาก ส่วนยำหมูยอเนี่ยก็มีหมูยอไส้กรอกนะปลาเส้นนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องยำปกติ ใช้น้ำมะนาวสดแบบลูกๆนะทุกคน แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลาแค่นี้ ระดับความเผ็ดแล้วก็รสชาติก็ตามใจเราเลยจ้า อือหือ อร่อยโคตรโคตร ทำกินเองมันถูกปากอะเนาะทุกคนเนาะว่า เอ๊ะเราชอบกินรสชาติไหนแล้วก็ปรุงตามที่เราชอบอย่างเงี้ย ผักเผือกเงี้ยก็ตามที่เราชอบ ปิ๊กชอบผักกาดขาวกับผักบุ้งก็ใส่แค่สองอย่าง <laughs> แล้วมันมีรสชาติของน้ำไก่ที่เราหมักลงไปด้วย มันจะข้นๆแบบเป็นไข่ไข่ข้นๆหน่อยๆ แล้วไก่มันมันนุ่มมาก ปิ๊กหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ทุกคน มันดีงามมาก อื้อหือ อื้อหือ ดูนะ น้ำแบบเนี่ยข้นๆอย่างเงี้ย ดิโหมันเป็นแบบเป็นน้ำที่เราหมักไก่อ่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะปิ๊กก็ขอตัวไปก่อนนะคะไว้เรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะ ทุกคนอยากให้ปิ๊กกินอะไรหรือว่ามารีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะวันนี้ขอตัวไปก่อนจ้าบ๊ายบาย